ๆนะคะ รักใหม่ๆโดดเด่น มีโอกาสเป็นคนต่างชาติต่างแดนจะมีเข้ามา แต่ถ้าแฟนป่วยแฟนไม่สบายถ้าใครมีแฟนอยู่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะใส่อกใส่ใจเขาหน่อยจะดีนะคะรวมๆพี่หวานมองว่าโอเคนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ถ้ามีปัญหาติดขัดขึ้นมาจริงๆยังมีคนช่วยเหลือ support คุณได้อยู่แต่หลายๆคนก็พร้อมที่จะ support ดูแลคนอื่นเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเงินในกระเป๋าเราด้วยนะจ๊ะถือว่าเดือนนี้ประตูเปิดถึง 70% นะสัปดาห์ที่1เป็นสัปดาห์แห่งความสุขเงินเก่าเพื่อนเก่าบรรยากาศเก่ารักเก่าตามภาพนี้เลยนะคะสัปดาห์ที่2เป็นสัปดาห์แห่งข่าวดีความโชคดีและอาจจะมีคนมาหาถึงบ้านก็ได้หลายๆคนก็อาจจะขยับขยายมองบ้านใหม่หาของเข้าบ้านชิ้นใหม่เป็นจังหวะที่ดีนะคะลุยเลยเนาะส่วนสัปดาห์ที่3ของเดือนเป็นสัปดาห์ที่หลายๆคนอาจจะนอนนิ่งอาจจะขี้เกียจอาจจะ ไม่ค่อย active ตัวเองสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้องกระตุ้นตัวเองสักนิดหนึ่งถ้าคาดหวังจะผิดหวังถ้าหลงเชื่อใครง่ายๆอาจจะนอยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นสัปดาห์ที่กำลังวางแผนสำหรับการปั้นงานเพื่อเดือนหน้านะคะสัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่3เนี่ยถือว่าดีมากในเดือนพฤศจิกายนเนาะมาต่อนะสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่4สัปดาห์ที่4รับเงินจ้ะเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบว่าปั้นงานเพื่อจะรับเงินก้อนในช่วงพฤศจิกาเนี่ยลุยเลยนะเป็นจังหวะที่ดีด้วยรับทรัพย์ความโชคดีสัปดาห์ที่สุดท้ายของเดือนนะจ๊ะถ้าแก่เนี้ยมารอเลยมันหมายถึงความสุขที่เพิ่มขึ้นเงินก้อนใหญ่แต่ว่าขอในวงเล็บนิดนึงว่าตามวาสนาและความขยันของแต่ละคน นะคะสัปดาห์นี้งานดีเงินดีแหละถ้าเกิดตกงานจริงๆมีโอกาสได้งานที่ได้ที่มีมูลค่าเป็นสัปดาห์แห่งการเดือนแห่งการรับทรัพย์เพราะฉะนั้นลุยเนาะไพ่ขึ้นมาดีแบบนี้ก็ไม่น่ากังวลใจสักเท่าไหร่แต่ว่านะคะสัปดาห์ เดือนนี้นะบางทีค่าใช้จ่ายมันอาจจะจ่ายเยอะสักนิดนึงบริหารจัดการให้ดีนะจ๊ะสุขภาพเดือนนี้ต้องระวังความดันสายตาโรคเก่าอาจจะกำเริบหรือบางทีจะมีอาการเสียวฟันแน่นหน้าอก นะจ๊ะหลักๆที่น่าเป็นห่วงคืออายุสุขภาพของคุณพ่อหรือญาติผู้ชายที่เป็นฝั่งผู้ชายนะคะส่วนแฟนเนี่ยช่วงนี้เขาจะหงุดหงิดง่ายพูดไม่ค่อยเพราะด้วยงานอาจจะสะดุดหลายอย่างบางทีก็จะมีงอนกันบ้างแต่ว่าอย่าคิดมากให้อ่อนหวานกันสักหน่อยจะดีสำหรับคนมีคู่เนาะอ่ะครบจ้ะนะคะ ความโชคดีล่ะมีไหม ความโชคดีเดือนพฤศจิกาความโชคดีจะมาจากเรื่องงานซะมากกว่าเลข2106ค่ะ เดือนนี้งานเด่นนะเงินก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอกบางทีประตูเงินมันปิดอะแต่ว่ามันก็หมายถึงว่ายังมีโอกาสที่ดีเรื่องเงินให้เราแค่ระวังในการหยิบยืมในการใช้จ่ายหรือการลงทุนอะไรที่ไม่รู้เนาะ